สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Fixink ตะลอนเที่ยวเช่นเคยนะครับ วันนี้เราไปส่งพร้อมสอนการใช้งานเครื่อง DS11 2 หัวพิมพ์หน้า33เซนนะครับตัวโปรที่จังหวัดนครนายกนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับตอนนี้ลูกค้ารออยู่ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่นั่นนะครับแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศการสอนการ train นะครับแล้วก็พูดคุยระหว่างที่เดินทางไปสอนนั่นเองนะครับไปกันครับ ตอนนี้กำลังขับรถไปที่จังหวัดนครนายกนะครับ ไปส่งเครื่องพร้อมสอนการใช้งานลูกค้านั่นเองนะครับ เป็นเครื่อง2หัวพิมพ์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง Super Talk นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง QC นะครับ ก็คือการตรวจสินค้าก่อนที่จะไปถึงลูกค้านั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุหมึกแล้วก็เครื่องพิมพ์ต่างๆ เครื่องสร้างอาชีพต่างๆนะครับ วันนี้มากับช่างก้องอีกเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นฝ่ายผลิตและแปลงเครื่องนะครับ รวมถึงซ่อมเครื่องด้วยนะครับ ในการ maintenance เครื่องนั่นเองนะฮะก้องในการ QC เนี่ยเราเช็คอะไรบ้างก่อนที่จะไปส่งเครื่องลูกค้านะถ้าเป็นแบบ DFT L18 เริ่มต้นเลย
แล้วก็จะ QC นะครับ ก็จะดู test เครื่องนะครับ เติมหมึก test หัวพิมพ์ออกครบไหม สีขาวออกครบไหมนะครับ แล้วก็ test ชิ้นงานดูนะครับ ว่างานออกมาโอเคไหมนะครับ ก่อนส่งเราก็จะมีการ test ก่อนนะครับ
เช็คอะไรบ้างถ้าตัวท็อปสุดมีอะไรบ้างก้อง
ตัวท็อปสุดก็จะมีถาดดูดฟิล์มนะครับ แล้วก็กล่องเลื่อนฟิล์มนะครับ แล้วก็จะเป็นแท้งกวนหมึกขาวนะครับ ที่เราต้องเช็คนะครับว่า
ว่า ทำงานปกติไหมใช่ไหม
มอเตอร์หมุนปกติไหมถาดดูดลมปกติไหมนะครับ แล้วก็ตัวเลื่อนฟิล์มเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ปกติไหมประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ test งานดูว่าถ้างานออกมาดีแล้วก็จัดส่งลูกค้านะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าส่งเขาเรียกว่าอะไรส่งพร้อมสอนการใช้งาน
ใช่ครับ ส่งพร้อมสั่งการใช้งาน
ถึงบ้านลูกค้าก็จะเติมหมึกไปนะครับก็อีกแบบหนึ่งก็คือการส่งผ่านขนส่ง การส่งผ่านขนส่งก็จะเช็คยังไงบ้าง
การส่งผ่านขนส่งนะครับ เราก็จะเช็คตัวแท้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็
ระบบไฟ
ระบบไฟนะครับถาดดูดฟิล์มนะครับ แล้วก็ถาดกล่องเลื่อนฟิล์มนะครับ
ว่าใช้งานได้ปกติไหม
เช็คดูว่าปกติไหมใช่ครับ แล้วเราก็ลองเปิดเครื่องดูครับว่าเครื่อง error หรือเปล่า
แต่ว่ายังไม่ได้เติมหมึกไป
แต่เรายังไม่เติมหมึกไปนะครับ เพราะว่าบางทีเติมไปนะครับ ส่งไปครับรอให้เราดูดออกก็จะมันก็จะมีค้างอย่างเงี้ยบางทีคนส่งเข้าไปคว่ำไปตะแคงอย่างเงี้ยครับ มันก็จะหกทำให้เครื่องเสียหายได้ครับ
ก็เหมือนเวลาที่ลูกค้าส่งมาใช่ไหมก็คือเอาหมึกออก
ใช่ครับให้เอาหมึกออกก่อน
เอาหมึกออกหมึกทิ้งหมึกสีขาวนะครับให้เอาหมึกออก
ใช่ให้พับหักสายมาเลยนะครับ
เหมือนกันนะครับอันนี้คือการ QC หรือว่าเช็คเครื่องก่อนที่จะไป ส่งพร้อมสอนลูกค้านั่นเองนะครับแต่ว่า ถ้าเครื่องไหนนะครับไปส่งพร้อมสอนการลูกค้าเนี่ยเรา test เครื่องไปดีแล้วนะครับแล้วก็เช็คเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับสินค้า ถ้ายังไม่เกิน 7 วันนะครับและสินค้ามีปัญหาลูกค้าสามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยใช่ไหม
เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยครับ
เราเปลี่ยนเครื่องใหม่เลย
ถ้าไปส่งแล้วเครื่องมีปัญหาหน้างานเราเอาเครื่องใหม่มาเปลี่ยนให้ทันทีเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมีในกรณีที่ถ้าลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดต้องการส่งเครื่องกลับมาเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นแท้งใหญ่แท้งเล็กนะครับเตรียมเครื่องยังไงบ้างกอง
เราก็จะให้ลูกค้าถอดตัวแท้งออกก่อนนะครับ
อ่า
แท้งออกถอดออกให้หมดเลยครับให้มาแค่ตัวเครื่องแล้วก็จะมีสายหมึกติดมาในเครื่องอยู่แล้วก็หักสายพับมาได้เลยครับเพราะว่ามาถึงบริษัทเราจะมีแท้งสำรองไว้ test เครื่องอยู่แล้วครับลูกค้าส่งมาได้เลยก็คือถอดกล่องทิ้งหมึกออกนะครับแล้วก็ถอดแท้งออกนะครับเป็นตัว
อืม อ่า
DFT Pro Max ตัว option สูงสุดเลยนะครับใช่ครับก็จะส่งถอดมาแค่แท้งแล้วก็กล่องทิ้งหมึกนะครับแล้วก็หักสายหมึกมาครับเอายางวงรัดเช็ดชู่พันมาเลยนะครับไม่ให้หมึกมันกระเด็นออกหกออกนะครับ
ใช่ มันหก อืม ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราเอาหมึกออกไม่หมดนะครับบางทีคนส่งเขาคว่ำอย่างเงี้ยครับพวกหมึกมันจะเข้าไปในตัวบอร์ดได้นะครับ
ก็ลามเลย
ใช่ครับทีนี้ก็จะ
จากอาการเล็กน้อย
จากอาการหมึกไม่ออกก็จะเป็นหัวพิมพ์ช็อตบอร์ดช็อตไปเลยนะครับมันก็จะยาวไปเลยประมาณนี้ครับ
เคยเจอไหม
เคยเจอครับ
แบบเละทั้งเครื่องเลยใช่ไหม
ใช่ครับบางทีลูกค้าส่งมาถอดแท้งออกก็จริงครับแต่ไม่ได้พันไม่ได้พันไม่ได้หักสายมาครับมันก็สายมันก็มีหมึกคาอยู่ในนั้นครับมันก็จะหกเรี่ยราดเลย
เออ ไม่ได้พันสาย อ่า อืม เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยครับหัวบอดเลยช็อตเลย
เอกช็อป จากจะซ่อมในเต็มที่นะถ้าตลับตาลเปลี่ยนตลับ150นะครับจากเป็นพันนะ
ใช่ก็เป็นพันเลยครับทั้งค่าหัวค่าบอร์ดเลยครับ
หัวก็5,900 6,000นะครับบอร์ดก็อะไร3,000กว่าบาท
ใช่ ใช่ครับ
ลามเลยครับบานปลายถ้าเปลี่ยนหัวเปลี่ยนบอร์ดไม่จบอีกก็ต้องโอ้เยอะนะถ้าหมึกไปเลอะแค่เลอะตามดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเกือบหมื่นเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับต้องรื้อเยอะเลยครับ
นะ หรือยาวเลยนะครับอันนี้ก็คือในการที่ว่าเวลาที่ลูกค้าส่งกลับแต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าโอ้ส่งกลับแล้วถ้าเครื่องมีปัญหาเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับจะไม่กล้าส่งนะครับเรามีวิธีสอนลูกค้าแพ็คอยู่ว่าแพ็คยังไงนะครับหรือว่าทำตามที่ช่างกองบอกก็ได้นะครับ
พวก ใช่ครับ
ในขั้นตอนหลักๆก็เป็นแค่เรื่องหมึกแค่นั้นเองนะครับถ้าเราเอาหมึกออกจากตรงแท้งหมดนะครับแล้วก็ตรงหมึกทิ้งหมดเนี้ยก็โอเคและสามารถส่งกลับเข้ามาได้เลยนะครับส่วนน้อยนะครับที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยบางทีลืมเอาหมึกออกนะในแท้งในอะไรเงี้ย อาจจะเร่งรีบอะไรเงี้ยครับอาจจะเร่งรีบแล้วต้องรีบส่งก็ใส่กล่องส่งมาเลยนะครับอันนั้นก็จะมีปัญหานะแต่ว่าน้อยเครื่องมากที่จะเจอนะครับเพราะว่าส่วนมากลูกค้าก็จะทำตามที่แนะนำก็คือปลอดภัยไว้ก่อนเอาตัวแท้งหมึกออกมัดสายหมึกอย่างดีนะครับในการส่งมา
ใช่ครับ เครื่องมาถึงเราก็จะเช็คเลยนะครับแล้วก็ถ้าอะไหล่ตัวไหนเสียหรืออะไรเราก็จะแจ้งลูกค้าไปนะครับ
อ่า อ่า
ก็ไม่น่าไม่เกิน1-3 วันนะครับถ้าอาการไม่หนักมากนะ
แต่ส่วนมากอาการไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นตลับเสียอะไรประมาณนี้ครับตามอายุการใช้งานของเครื่องมันอยู่แล้วครับที่มันจะต้องเสียตามกาลเวลา
นะ อืม ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นอะไหล่พวกบางอย่างนะครับอะไหล่พวกบางอย่างเช่นแบบว่าตลับหมึกหัวพิมพ์นะครับบางลูกค้าบางท่านก็สามารถเปลี่ยนหัวพิมพ์เองได้นะสั่งของเนี่ยไป เปลี่ยนเองได้นะครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนหัวพิมพ์ก็แนะนำให้ชำนาญจริงๆนะถึงจะเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนเองครับบางทีมือเราเปื้อนนี่ครับไปโดนสายแพ้นิดหน่อยก็ทำให้หัวพิมพ์
เรียบร้อยเลย
ช็อตได้เลยครับ
หรือถ้าลูกค้าอยู่ไกลนะครับแนะนำให้ไปที่ร้านใกล้เคียงนะครับแล้วก็ที่เป็นร้านเกี่ยวกับงานซ่อมพิมพ์เตอร์นะครับเราซื้อหัวไปเนี่ยแล้วให้เขาเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการเตรียมพร้อมนะไม่ว่าจะเป็นการ QC นะครับที่เรา test เครื่องหรือเช็คเครื่องก่อนที่เราจะไปส่งลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะไม่แกะแล้วไป test หน้างานนะฮะเราจะ test ที่ร้านก่อนนะเสร็จแล้วเนี่ยพอ test ผ่านแล้วนะครับเราถึงจะส่งพร้อมสอนการใช้งานลูกค้านั่นเองนะครับบางทีลูกค้าบางท่านนะครับอาจจะต้องการงานด่วนต้องรีบหน่อยนะครับแต่ว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ของที่มีคุณภาพนะก็คือการ test การทดสอบก่อนว่ามันผ่านไหมนะครับ QC จากโรงงานเนี่ยอาจจะผ่านมาในระดับหนึ่งนะครับแล้วเราก็มา QC อีกรอบหนึ่งก็คือการใส่หมึก test ระบบไฟต่างๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปส่งพร้อมสอนลูกค้านั่นเองนะครับเพื่อที่เวลาที่ไปส่งพร้อมสอนลูกค้าเนี่ยใช้งานแบบลื่นๆเลยใช้งานสบายเลยนะครับแล้วก็เพื่อไวต่อการ train การสอนลูกค้านั่นเองนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องทำหลายขั้นตอนเยอะนั่นเองนะครับรวมไปถึงขั้นตอนที่ลูกค้าจะเตรียมเครื่องเนี่ยเพื่อส่งกลับมาเช็คนะครับหรือกลับมา maintenance นั่นเองนะครับวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในการ QC นะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งไปและการส่งกลับนะครับและตอนนี้นะครับก็เดินทางมาได้ประมาณจะ50 โลแล้วนะครับก็ไม่ไกลมากนะครับจังหวัดนครนายกนะฮะจากปทุมที่มาวันนี้ผมเดินทางมาสระบุรีทางสระบุรีใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับสระบุรี
ตอนแรกปกติถ้านครนายกมันต้องให้ไปทางนู้นปะ
ใช่มันจะให้วิ่งเส้นองครักษ์
อ๋อก็คือขี่ธัญญะใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับธัญญะ
แต่ว่าตรงนั้นน่าจะไฟแดงเยอะ
ไฟแดงเยอะรถติดด้วย
ใช่ตรงนี้เหมือนอ้อมมาหน่อยนึง
ใช่ครับ
ขี่อ้อมมานะครับแล้วก็จะเข้าไปอันนี้มันเข้าไปในตัวเมืองเพราะลูกค้าอยู่ตัวเมืองก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเติมพลังก่อน ครับลูกค้าก็ออกมาจะเงยมองแล้ว ใครมาจอดนะครับเราจะอยู่ในนี้ประมาณสัก5 นาทีนะครับยังไม่ออกให้ลูกค้างงไว้ก่อนว่าใครมาจอดหน้าบ้าน หยอกหยอกนะครับไปลงส่งของนะครับ ติดตามสวิตช์ที่เราเปิด
อือฮึ
อันนี้เป็นตัวตี
เช็ค
ตรงนี้ตีกาว
เช็คก่อนเอาใส่กาว
ตัวนี้เป็นตัวโรย ก็คือโรยกาวข้างบน
อ๋อครับ อืมอืมอืม
นะครับอันนี้เป็นฮีเตอร์คือตรงไหนตรงนี้ แต่เราไม่ไใช้ฮีเตอร์เนี่ยไอเนี้ยเขาทำมาเสริม
เอาตัวนี้ก็เป็นฮีตเตอร์เหมือนกันเหรอ
ใช่ทำมาเสริมเพื่อในกรณีที่มันแบบฝนตกอากาศชื้นอะไรเงี้ยเวลาปริ้นอ่ะให้ฟิล์มมันแห้งเร็ว
อ๋อ อ๋อ
ให้ตัวงานเนี้ยมันไอสีที่อยู่ชั้นในอ่ะมันแห้งไว
อ๋อ อืม
มันไม่เป็นขอบไม่เยิ้มออกข้าง
อ๋อมันเยอะออกข้าง
ใช่แต่ถ้าอากาศอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ครับ
อ๋อแค่ใช้กาใช้เทปใส่เราดึงมันแค่นั้นให้มันดึงมา
อ่า ใช่ครับผมใช่อันนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์
อ่าฮะ
เนี่ยนะถ้าโดนเซ็นเซอร์มันจะม้วนเก็บ
อ๋อ
ก็คือฟิล์มมันจะเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับแล้วหย่อนแต่ถ้าฟิล์มมันหย่อนไม่ถึงมันจะไม่ม้วนเก็บมันจะไม่ขยับ
อ่าฮะ เดี๋ยวนะเวลาพี่ไปยังไงวะเนี่ย
ก็เข้ามา
ลอดเข้ารูนี้
ใช่ครับผม
ลอดเข้ารูนี้ก็ไปรูนี้เลยเหรอ
ใช่ครับไป
อ๋อ
แล้วก็มาตรงนี้มาโผล่อย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้
มันก็จะโผล่ตรงนี้ อ๋อขึ้นมานี้หน่อยนึง
ใช่ครับผมแล้วก็มาแปะ
แล้วก็มากาแปะกันในการแค่นั้นจริงๆพี่ก็ทำแค่ข้างในห้องแล้วค่อยเวลามาปริ้นงานก็ค่อยมาเสียบทิ้งไว้อย่างนี้อย่างเดียว
ใช่ครับจริงๆของลูกค้าทำไฟล์มาเสร็จแต่อย่างที่บอกก็คือทำรูปทำอะไรมาเสร็จผมตัดให้แล้วก็เอาไป
ก็จัดส่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องหน้ากว้าง 33 เซน DX11 2 หัวพิมพ์ งานสกรีน DFT DTF นั่นเองนะครับส่วนที่ร้านลูกค้าเนี่ยนอกจากจะทำงานสกรีน DFT DTF แล้วก็ยังทำสกรีนเกี่ยวกับพวกบล็อกสกรีนด้วยนะครับถ้าใครอยู่แถวนี้เนี่ยอยู่ในจังหวัดนครนายกนะครับอำเภอเมืองตำบลท่าช้างนะครับชื่อร้านลูกค้าเนี่ยชื่อร้านเทพสกรีนก็มาสั่งออเดอร์กันได้นะครับสำหรับงานสกรีนเสื้อต่างๆก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ